ห้องน้ำเขา อ๋อ เป็นไงบ้างครับ หิมะเริ่มจะตกนิดๆ โอ้เวเลสซ่านโอ้มองไม่เห็นแล้วนะครับ ไม่เห็นแล้วนะครับ ร้อนทำไม นะร้อนทำไม หนาวเหรอ หนาวไม่ใส่เสื้อกันหนาวล่ะ
หนาวไม่หนาว
หนาวไม่หนาวไม่ใส่เสื้อกันหนาว
หนาวไม่หนาว
นะ หนาวไหม อ่ะยังไงแล้วพรุ่งนี้ขอให้ได้เห็นแล้วกัน ไป ที่พักที่หลับที่นอนกัน
里面写的那个观景平台就那个。
โอ้这边都有
对。
本來喺出邊睇，但出邊凍得滯，佢驚我哋喺度睇都得。
อ๋อ อ๋อ
对面就是梅里雪山，然后。
ในห้องนะครับ ตาค่ายตาค่ายห้อยตั้งห้อยตั้ง เปิดไฟ เอ กัดคล้ายๆ แบบเก่าๆนะครับบรรยากาศคลาสสิก อย่าว่าเก่าเลยว่าละคลาสสิกแล้วกันครับห้องนอน นะครับ นี่อ่ะ เราดูก็จะมีโทรทัศน์ ตู้เสื้อผ้า ตู้ใหญ่เชียวโอ้ยเนาะ โอเคมีชากาแฟให้นะครับ นี่อะไรมีตู้เย็นด้วยโอ้ยเนาะ หนาวก็หนาวมีตู้เย็นให้อีก อ่ะโอเคเดี๋ยวว่าอากาศร้อนนะครับก็เตรียมมาให้ ห้องน้ำก็ตามที่เห็นนะครับ นี่ครับ ไฟก็มีดวงเดียวบรรยากาศอึ้มเลย ไฟดวงนี้ไม่ติดอีกเหรอ ใช่เปล่า ไฮวออย่าโม้จะตั้ง หลอดไฟขาดนะครับเอ้ยหลอดไฟมันขาดนะครับ ไม่เป็นไร อยู่คืนเดียวบรรยากาศ
A few moments later.
ว้า นั่งรอรับเลยเหรอ
你睇隻狗好得意啊！
มีมารยาทซะด้วยนะ กำเยาไรเหมานะ มารยาทดีซะด้วย นั่งดี จันกันบ่ อ๋อจันกัน หนาวเหรอเอามาเอาจันกันต้องกันน่ะ
佢好凍啊！
หนาวหนาวเหรอ เบรกแล้วก็มากินข้าวนะ ร้านนี้นะครับอยู่ใกล้ๆกับที่พักเลยว้าว ป่ะ นะ อากาศดีนะ มาห่อมาอย่างดีเลยนะเนี่ยเกียบ ถ้วยชามแก้วก็จะเป็นอย่างนี้นะดูดิ ข้าวครับเต็มโต๊ะเลยครับสองฝั่ง
咩啦？幾鐘啊？
แฟน
好多個鐘啊！
好遠嘅咩？
好遠嘅七八個鐘。
โอเค โอ้ แล้วเราก็มาเดินข้าวเสร็จก็มาเดินหานะครับ หอมไม่เอา โอ้ โอ้เฮ้ยดิ โอ้ ขอให้ชีวิตให้กระดังกลางวัน เหมือนละครั้งนะครับ จะมองไม่เห็นนะครับ เวลากลางคืน มีเช้าเดี๋ยวค่อยมาดูกันดีกว่า ว่าเป็นยังไง ถึงภูเขาเรานอนกันที่ความสูง 3,800 เมตรนะครับ นอนไปปวดหัวไป ถ้าจะให้ดีก็เตรียมเอา ยาเอาอะไรมากินด้วยนะครับ ขาวโพลนนะครับหิมะตกขาวโพลน เราเป็นคนแรกครับ ช้านะครับยังเตรียมของไม่เสร็จ ยังไม่มีอะไรเลย นะครับ ต้องรอครอบครัวอ่ะมีอะไรก็กินกันไปก่อน แฟบก่อนนะ
凍等緊。
โอเคกินกัน นะเดี๋ยวท่าจะเบยาวแล้ว โอ้
咁多下啦。呢個係咪美式咖啡？
หมดแล้วนะครับเอาครับ เกี๊ยวซ่าครับหนึ่งเกี๊ยวนะครับ ผักนะครับเกี๊ยวละผักครับ ผักหมู ไข่ต้ม โจ๊กนะครับ โจ๊กซุปตรงนี้ก็จะเป็นสลัดครับสลัด ล้ำซ้ำ นะครับ ปิ้งปิ้งปิ้งมีเสียงก็โอ้
慢慢聲。
ยกให้นะครับ เจียวไข่ดาว ขึ้นมาข้างบนดาดฟ้านะครับ กะว่าจะมองเห็น นั่นหน่อย แล้วครับโอ้ต้องยาวยันห่างเราเฮ้ย ฮะ เอาพ้นเลย มองไม่เห็นเลยนะครับตอนนี้ก็เวลา7 โมงกว่าจะ8 โมงแล้ว ล่าก็ไม่เห็นเลยก็ยังมีคน ที่ไปเล่นขึ้นอะไรถ่ายรูปนะครับ มืดตึ๊บมืดตึ๊บอากาศหนาว แล้วก็ยังเป็นหิมะนะครับ จอยักษ์กุด เป็นหิมะเต็มไปหมดเลย หิมะยังตกเลย
但係全港嚟講，你最叻，我最差。我全港第日 DSE 我最差嘅我都3分。
นี่ครับ ตอนนี้หิมะก็ยังตกอยู่นะครับ โอ้โห ดีเลย ยอดเลย โอ้ย
有要上卫生间的啊，这边小店可以上，但是需要收费1块钱一个人。
เออ
啊，走这边。
ครับ เดี๋ยวเราอยู่ ที่ไหนกันเนี่ย ที่เมืองจีนหรือว่าที่ญี่ปุ่นหรือว่าที่อะไรเนี่ย เมืองนอกยังไงก็ ไม่คิดว่าหิมะมันจะตกขนาดนี้ โอ้ ตกมากเลย โอ้ ว้าว ลองอีดิทนะ โอ้ หล่อๆทั้งนั้นเลยขึ้น บัสรถทัวร์
唔知啊，等埋佢哋咯。佢哋有陣時啊，包
ครับ ฮะ
點都好啦嚇。
哦好啊。
4點2個字喺翻嚟集，4點2個字。
โอ้
4點10分就係啊。啊。
走這個路啊，
對對對對對。
边
哦哦
转过来以后，
哦这边
这边对，要顺时针。
对。
打去睇啦，望鏡，望鏡，又係左邊行。
要转三次係嘛？轉幾次啊？佢得三次嘅係嘛？
三次。
นี่ก็ต้อง ขึ้นบันไดอย่างเดียวนะครับ
在这个地方，然后走几步路，然后就直接上去了。那我们就拿好东西，慢慢往下走。站起来。
就在这里，就在这里，来来来，赶快赶快，喊后面的赶快上来。
咁耐啊？
係啦，唔使拍咁耐啊。冇得行咩？
你追佢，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 
啊！
你追佢啦！
好。
老了，没有本事。他问我多少级，我说200，他讲没有本事。
係啦。
我可以。
Hello。
啊，笑啊笑啊！
哇，用力得喎！
唔得，唔滿意啊？
冇人推。
冇人推。我在隔離一個圈啊！
翻幾個圈啊？
一個圈一個圈。
嚇？
一個圈夠啦。
幾圈先？
一個圈一個圈。
幾圈啊？OK 啊。到啊。好。
拍到。
拉一圈至少转一圈吗？有，但是我觉得好像有点潦草，好像表情还没有摆对。
快快快快快，拿走拿走！我事情啊，事情我转你们不转啊，是吧？
ก็真係養喎。
吃野草长大的，没有吃出，不是吃饲料长大的。来尝一个，
行
试吃一下嘛。
得唔得？นี่นะ
อร่อย吗？
อร่อยนะ
อร่อยอร่อย
โอเคเอาเลยมาลาดให้มันมาลาด
อืม
โอเค
อืม
อ่ะ
到这样哦。啊啊，好吧，拜拜拜。
ครับอันนี้ KFC มาทำเป็นเนื้อนะครับโรงแรมฮิลตันก็เป็นห้องกันก่อนโอ้เดี๋ยวเทคยาเกนเหรอเอ๊ะอ่ะ早晨啊，早晨，揾地方坐先。好，呢度都得啦，呢度都得，近啲咖啡啊啲。เครื่องดื่มนะครับกาแฟเครื่องเดียวนะครับก๋วยเตี๋ยวข้าวข้าวผัดนะครับโจ๊กเป็นขนมนี่นะครับเผือกมันเฟ่อาหารนานาชาตินะครับโรงแรมแบงก็ทำอยู่ประมาณนี้ครับเพราะว่าคนที่มาพักก็ไม่ได้แบบเยอะแยะอะไรพันกายเนี่ยทีบัตเตอร์ทีบัตเตอร์ที
煮酒金玉欢，今宵别梦寒。
天之涯，地之角，知交半零落。晚风拂柳笛声残，夕阳山外山。谢谢。
แล้วเราก็เริ่มเดินออกเดินทาง เพื่อกลับไปคุนหมิงนะครับ แล้วเราเห็นภูเขาน้ำแข็งเนี่ย โอ้สวยงาม